สวัสดีค่ะ จะสรุปแผนประกันของลูกสาวของคุณลูกค้านะคะ มีประกันชีวิตแบบ เอ ไอ เอ Life อิสระ หกแสนหก ค่ะ ค่าห้องค่าอาหารแบบ ยู ดี อาร์ เบี้ยคงที่ตลอดสัญญาค่าห้องค่าอาหารค่าบริการพยาบาล คืนละ สองพันสองร้อย นะคะ แล้วมีค่าชดเชยรายวันระหว่างนอนโรงพยาบาลคืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ คุ้มครองโรคมะเร็งระหว่างนอนโรงพยาบาลคืนละ สองพัน บาท คุ้มครอง สี่สิบสี่ โรคร้ายแรงนะคะ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวานในเด็ก โรคคาวาซากินะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ โรค สองแสน บาทค่ะ ส่วนค่ารักษาพยาบาลค่าห้องค่าอาหาร สองพันสองร้อย ถ้านอน ไอ ซี ยู จ่ายให้สองเท่าคือ สี่พันสี่ร้อย บาท ไม่เกิน ห้า วันนะคะ รวมแล้วทั้งหมดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน ค่าหมอไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน วันละ แปดร้อย ค่ะ ค่าแพทย์ผ่าตัดและหัตถการ การผ่าตัดรวมทั้งหมดไม่เกิน หกหมื่น บาท จ่ายตามเปอร์เซ็นต์นะคะ เช่นผ่าตัดไส้ติ่งจ่ายให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นผ่าตัดใหญ่ๆก็จ่ายให้ หกหมื่น เลยนะคะ ค่าดมยาสลบ หกพัน ค่าห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ผ่าตัดในห้องผ่าตัด ห้าพันห้าร้อย ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือดนะคะ สองหมื่น บาท ค่าเอ็กซเรย์ตรวจเลือดนะคะ ที่เกิดขึ้นก่อนและหลังตรวจการนอนโรงพยาบาล สามพัน บาทนะคะ ค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ห้าพัน บาทค่ะ ประกันโรคมะเร็งระหว่างนอนโรงพยาบาลจ่ายให้ สองพัน บาท ห้าร้อย คืน สี่สิบสี่ โรคร้ายแรงวงเงิน สองแสน บาท อันนี้สรุปรายละเอียดแผนความคุ้มครองนะคะ ก็จะมีประกันชีวิต หกแสนหก ค่ะ เป็นแบบ เอ เอ Unit Link หมื่นสองพัน ต่อปีนะคะ ค่าห้องค่าอาหาร สองพันสองร้อย เบี้ยคงที่ตลอดสัญญาค่ะ ค่าชดเชย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ นอนโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็งคืนละ สองพัน บาทค่ะ คุ้มครอง สี่สิบสี่ โรคร้ายแรงรวมทั้งเบาหวานในเด็ก โรคคาวาซากินะคะ โรคหัวใจ โรคนั่งกินนอนกินเนี่ยค่ะ คุ้มครองจ่ายเงินสดให้ที่ สองแสน บาทนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เบี้ยจะคงที่ตลอดสัญญาเลยนะคะ